อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ผู้ที่ได้ติดตามรายการเรื่องราวที่เกี่ยวกับศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของอิสลามนะครับ ท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ ในโลกของเรานี่นะครับ ในการศรัทธาของแต่ละคนเนี่ยหรือแต่ละกลุ่มแต่ละ หมู่ชนเนี่ยนะครับ เราก็จะมีหลักการศรัทธาอยู่ประมาณสามประการด้วยกันนะครับก็คือ หลักของอเทวนิยมก็คือการที่ ไม่เชื่อหรือไม่ศรัทธาในเรื่องพระเจ้านะครับเชื่อในคำสอนของศาสนา กลุ่มชนต่อมาก็เป็นประเภทเอกเทวนิยมก็คือ เชื่อมั่นในพระเจ้าเพียงองค์เดียวนะครับ และสุดท้ายคือพหุเทวนิยมก็คือเชื่อในพระเจ้าหลายองค์ ดังนั้นในแต่ละกลุ่มนะฮะแต่ละความเชื่อความศรัทธาเนี่ย ก็มีหลักในการปฏิบัติแตกต่างกันออกไป แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในเรื่องของอิสลามนะครับ มีความศรัทธาในเรื่องของ หลักเอกเทวนิยมก็คือ เชื่อมั่นในพระเจ้าเพียงองค์เดียว ท่านผู้ชมคงจะมีประสบการณ์นะครับที่อาจจะได้ยินมาได้ฟังมาว่า ในเรื่องของการเข้ารับอิสลามนะครับ ซึ่งในขณะนี้ ทั่วโลกนะครับ เป็นที่กล่าวขานกันมากเพราะว่า มีมวลชน หรือประชาชนที่มีความศรัทธาเนี่ยนะครับได้เข้ารับอิสลามกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะทางยุโรปและอเมริกา นั่นคือ หลักความศรัทธาที่เขาได้เปลี่ยนมานับถือศาสนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพิธีการแต่งงานนะครับ ก็มีมากทีเดียวนะฮะที่มาจากศาสนิกอื่นและมาเข้ารับอิสลาม เพราะฉะนั้น ความเชื่อความศรัทธาตรงนี้ก็เลยต้องมีการ เอามาปรับนะให้สามารถที่จะ ไปด้วยกันได้ในการ มีครอบครัวที่จะต้องมุ่งไปสู่อนาคตแล้วสร้างฐานะครอบครัวโดยมีความเชื่อความศรัทธาในแนวทางเดียวกัน จึงต้องเข้ารับอิสลามเมื่อทำพิธีสมรสหรือการนิกะห์นะครับ อันนี้เมื่อเมื่อเราได้เข้ามารับอิสลามแล้ว อิสลามก็มีหลักปฏิบัติอย่างหนึ่งนะครับที่ นั่นคือ ถ้าผิดจากหลักการหรือผิดจากข้อห้ามที่ศาสนาได้กำหนดแล้ว ผู้นั้นจะต้อง ออกจากการเป็นอิสลามหรือออกจากการเป็นมุสลิม เราเรียกว่าริดดะห์นะครับริดดะห์หรือมุรตัดนะซึ่งเป็นการเราเรียกว่าเป็นการตกมุรตัดนะตกมุรตัดคือการสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมทันที นะโดยหลักโดยหลักการเนี่ยเมื่อในกรณีของคู่บ่าวสาวนะครับ เมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ ตกศาสนาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า พิธีการนิกะห์หรือการแต่งงานของเขาเป็นอันโมฆะโดยสิ้นเชิงนั่นคือผลกรณีทาง ทางกฎหมายของอิสลามนะครับนั่นถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับจึงอยากจะขอนำเสนอว่า ในเรื่องของการตกมุรตัดนะครับตกจากการเป็นอิสลามหรือการสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากเพราะว่า เขาจะสิ้นสภาพของความเป็นมุสลิมและเขาจะไม่ได้รับความเมตตาปราณีจาก องค์พระผู้เป็นเจ้าอีกต่อไปนะครับ ดังนั้น มีหลักการอะไรบ้างที่เราต้องระวังนะครับมีสามประการนะครับ นั่นคือทางกายนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรารับอิสลามแล้ว ผู้ที่เราสามารถที่จะก้มกราบนะฮะเอาหน้าผากอันมีเกียรติของเราเนี่ย ไปอยู่ที่พื้นนะฮะยอมสยบต่อพระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียว นั่นคือการที่เราสามารถที่จะกราบไหว้ พระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะกราบ เจวิตรูปปั้นต่างๆไม่มีสิทธิ์ที่จะกราบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว หรือต้นหมากรากไม้ที่ พิสดารออกไปจากธรรมชาตินะครับหรือสัตว์ทั้งหลายที่ ผิดแผกไปจาก บรรดา ที่เป็นปกติของสัตว์ทั้งหลาย นะฮะ ปลาไหลเผือกนะฮะมีวัวแปดขาอะไรทำนองนี้นะครับหรือว่า งูเห่าสองหัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผิดแปลกไปหรือเป็นขอนไม้นะฮะที่อยู่ใต้น้ำแล้วเอาขึ้นมามากราบไหว้อันนี้นี่คือทางกายนะครับ แม้แต่พ่อแม่ของเรานะครับก็ยังก้มกราบไม่ได้ นะก็เพียงได้แค่ทำความเคารพโดยการ พนมมือนะฮะ พนมมือและเคารพท่านได้เพียงแค่นั้นไม่สามารถที่จะก้มกราบได้ นั้นหลักตรงนี้นะครับหลักการที่เรื่องของการทางกายเนี่ย นะถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะว่า เป็นข้อห้ามนะครับ ถ้าเราได้ทำสิ่งเหล่านี้ เรื่องของการก้มกราบถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นจะเห็นได้ว่า ในพิธีกรรมของการไหว้ครูก็ดีนะฮะเราจะให้เด็กมาทำการกราบ ก็อยู่ในหลักการที่ว่าไม่สามารถที่จะกราบครูบาอาจารย์ได้ นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าการกราบก็ไม่ใช่เป็นการแสดงความเคารพ ที่ดีที่สุดนะฮะ การเป็นคนดีของครูนะฮะเป็นคนดีของบิดามารดา น่าจะเป็นการสิ่งที่ดีและการเคารพ เพียง ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะเคารพแต่การก้มกราบ เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้สั่งห้ามไว้นะครับนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามตรงนี้ และอย่างประการที่เกี่ยวกับเรื่องการดูหมิ่นคัมภีร์ ของอิสลามนะครับ มีการ เหยียบย่ำหรือว่า ไม่ได้ให้ความสนใจโดยที่เอาไปโยนทิ้งตามที่ต่างๆนะฮะ หรือว่าเห็นหล่นอยู่กับพื้นแล้วเราก็ไม่ได้ทำการ หยิบขึ้นมาเพื่อที่จะ เอามา ให้พ้นจากสิ่งที่ ต่ำอย่างนั้นนะครับ หรือเกี่ยวกับการ สักการะในพิธีกรรมศาสนาต่างๆนะครับเพราะว่า ในหลักการศาสนาอื่นนี่นะครับ ก็จะมีการเคารพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีกรรมต่างๆมากมายนะครับในบางทีเรื่องการ บวชพระนะครับบวช บวชเณรนะครับการร่วมขบวน ในพิธีกรรมศาสนาต่างๆนะครับวันสำคัญของศาสนาต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ กายของเรานี่นะครับจะต้องไม่ล่วงล้ำไปทำในสิ่งเหล่านั้น เราก็จะตกศาสนาสิ้นสภาพของความเป็นมุสลิมใน ในสภาวะของทางกายเรานะครับ นี้ทางวาจาต่อมานะครับวาจาเราเนี่ย บางทีนะครับมนุษย์เราเนี่ยจะต้องผ่าน อุปสรรคหรือความทุกข์นะฮะที่เข้ามารุมเร้าอยู่ในจิตใจของเราเนี่ย เมื่อเข้ามาแล้วบางที ความรู้สึก รักในศาสนาความรู้สึกศรัทธา แต่เมื่อถูกความทุกข์มารุมเร้าเนี่ย ไอ้ความศรัทธาแรงศรัทธาก็จะอ่อนด้อยลงไป เมื่ออ่อนด้อยลงไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเข้ามารับอิสลาม ผู้ที่เข้ามารับอิสลามบางทีก็ถูกพระผู้เป็นเจ้าทดสอบอย่างมาก ก็ทำให้ ท้อถอยหรือว่ามองอิสลามเนี่ย เหมือนทำนองลักษณะว่าพูดออกมาในลักษณะว่า เข้ามาเป็นอิสลามแล้วไม่เห็นได้ดีอะไรเลยนะฮะละหมาดแล้วก็ไม่เห็นจะพระเจ้าไม่เห็นประทานอะไรมาให้เลยนะฮะ สิ่งสิ่งคำพูดเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ บั่นทอนนะครับความรู้สึกของทางจิตใจของผู้ที่ ความทุกข์นะที่เข้ามา ให้เกิด ดูหมิ่นบทบัญญัติของศาสนานี่ครับ นะฮะเพราะนั้น หรือมีการพูดเท็จหรือบิดเบือนบทบัญญัติเช่นพูดว่าไม่ต้องบริจาคซะกาตก็ได้เพราะศาสนาไม่ได้บังคับหรือว่าพูดว่ากินเหล้าไม่บาปทำนองแบบนี้นะครับ หรือดูหมิ่นพระผู้เป็นเจ้าดูหมิ่นศาสดา นะฮะพูดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม ให้ฉันได้รับความลำบากทุกวันนะฮะทำนองนี้เป็นต้น นั้นกาย วาจาเนี่ยนะฮะจากกายแล้วมาเป็นวาจา วาจาพูดออกมาอย่างเงี้ย พอพูดออกมาอย่างนี้นะฮะแสดงว่าเราเนี่ย ในใจของเราเนี่ยมันหมดแล้วซึ่งความศรัทธา นะฮะ ดูหมิ่นถึงขนาดดูหมิ่นศาสนาดูหมิ่น หลักการนะฮะ อย่างอย่างซะกาตเนี่ยนะครับที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือ เป็นทรัพย์สินที่จะต้องบริจาคกับผู้ที่ยากไร้ขัดสน เมื่ออิสลามมีเงินครบหนึ่งร้อยบาทในหนึ่งปีโดยไม่มีการหมุนเวียน เขาจะต้องนำสองบาทห้าสิบออกมาจากหนึ่งร้อยบาทหรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนยากคนจนนะครับคนมีหนี้สิน นะฮะคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็น ยากจนนะฮะเหล่านี้ แต่ไปพูดทำนองว่าไม่ต้องไม่ต้องออกซะกาตคือไม่ต้องบริจาคก็ได้ก็ไปขัดกับหลักการต่างๆเหล่านี้นะหรือการละหมาดไม่ต้องละหมาดก็ได้นะละหมาดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยคำพูดแบบนี้นะฮะมันบั่นทอน ความศรัทธาของตัวเองคือหมดสิ้นทุกอย่าง นั่นคือการสิ้นสภาพของความเป็นมุสลิมด้วยกับวาจานะครับ ประการต่อมาก็คือ ด้วย ใจเรา นะใจก็เหมือนกับว่า คิดอยู่ในใจนะฮะแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาทางคำพูด นะครับ คิดในใจแต่ไม่ได้พูดออกมาทางคำพูด นะฮะ ก็เท่ากับว่าเรานึกในใจแล้วเราไม่พูดเพราะว่าเราพูดแล้วเดี๋ยวเรากลัวว่าคนอื่นจะได้ยินว่าเราว่าเราพูดดูหมิ่นศาสนานะฮะ แต่ว่าคิดในใจการคิดในใจนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ ยิ่งยิ่งยิ่งร้ายแรงกว่าเพราะว่า มันมีข้อสงสัยอย่างมาก ในในเรื่องราวของอิสลามแล้วแล้ว คือไม่สามารถที่จะให้ความกระจ่างกับตัวเองได้ จริงๆแล้วเมื่อไม่เข้าใจหลักศาสนาเนี่ยจะต้องถามผู้รู้นะฮะเขาจะได้นำเอาความรู้มาสอนมาสั่งแก่เรา นี่บางคนไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งหรืออาจจะเรียนน้อย นะฮะการ เริ่มต้นของการเข้ารับอิสลามนั้นก็คือต้องเข้าใจในพระเจ้าก่อน แล้วสิ่งอื่นจะตามมาเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นสิ่งนี้นะครับใจเราสงสัยตลอดพระเจ้ามีจริงไหมนะพระเจ้าจะมาให้เราได้หรือ อะไรต่ออะไรต่างๆนี้เมื่อสงสัยต่างๆเหล่านี้ในใจเรา นั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะที่เรามีเพราะฉะนั้นทั้งสามประการนะครับทั้งกายวาจาใจจึงเป็นสิ่งที่ เราจะต้อง ระวังเป็นอย่างมากนะฮะซึ่งหลักการอิสลามนั้นสอน บัญญัติเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าผู้ใดได้สิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมแล้วครับผู้นั้นก็จะไม่ได้รับสวรรค์ของพระผู้เป็นเจ้าอีกต่อไปนะครับวันนี้คงต้องขอฝากท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์